ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่ดิน หลายๆคนอยากจะซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน หรือขายบ้าน ขายที่ดิน มีโอกาสสำเร็จ การติดต่อเจรจานะคะ เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับธนาคารหรือสถาบันการเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดิน มีโอกาสสำเร็จนะคะ มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์นะคะ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษ หลายๆคนนะคะ อยากจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอพระแม่รัศมี พระแม่อุมาหรือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือพระพิฆเนศนะคะ ไปขอพรเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้าน เลขท้ายบัตรประชาชน และเลขท้ายเบอร์มือถือให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีส้มให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ หนึ่ง สอง สอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ